งามงามเก็บเก็บเก็บ เก็บเอาย่ายไปไว้
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ดากับพาเลาะป่าคือเก่าพี่น้อง เก็บผักป่าเนาะมื้อนี้สิตามหาผักเสี้ยนพี่น้อง ปีนี้บ่ได้กินผักเสี้ยนไปตามหาผักเสี้ยนคักๆกันเด้อจ้า ไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่กับผักชีฝรั่งเหยาะอันนี้นิดนึง เหยาะน้ำผึ้งนิดหน่อย อร่อยห่อ
พุ่นน่ะ
บ่แม่นหยังเด้กินชามันเหนียว
มึงพี่น้อง ดอกฟันสิงโต บานเหลืองเต็มเบิดพี่น้อง เอาไปออมใส่กัน เอาไปกินพี่น้อง ไปกินกับป่นกับแจ่วแซ่บเป็นยาดีคักได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น ยอดกฐิน กฐินฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย รสชาติแซ่บพี่น้องนี่ นี่คล้ายๆผักเกษตรบ้านเฮาน่ะ เพิ่นเอิ้นผักกฐินบ้านแม่น้องแม่บ้านแม่ไอดาเอิ้นผักเกษตรพี่น้อง นี่แม่ดาก็ชอบกินผักเกษตรนี่ กฐินฝรั่งแซ่บพี่น้อง เหมือนรสชาติเหมือนกันกับผักกฐินบ้านเฮาเลยเนี่ยนี่ แม่ดาสิเก็บเอาจักกำมันงามงามไปกินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งหังแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยผักป่าออกหลายคักพี่น้อง แต่ต้องศึกษาดีๆเนาะพี่น้องเนาะจังกินได้
วัน
บรรยากาศสวยงามมากๆ
ชื่น
เหมือนยืนอยู่บนเนินเขา
ใช่ไง
นี่แหละ ไม่เนินแล้วบนเขาแล้วเนี่ย อุ้ยสวยอ่ะ อันนี้เป็นผักชีล้อมพี่น้องหอมๆแม่ดาชอบกิน ชอบทุกอย่างเลยแม่ดาพี่น้องผักนะ เนี่ยเอาไปลวกมันหอมหอมดิพี่น้องเนี่ยลวกกินกับป่นกับแจ่ว มีเทื่อหนึ่งแม่ดาต้มใส่มาม่า แทนผักแม่พี่น้องหอมแซ่บ หาผักเสี้ยนเพิ่งเจอ2-3ต้นพี่น้องคือสิได้บ่มื้อนี้ แม่ดาสิมาเน้นผักเสี้ยนเด้มื้อนี้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เห็นอยู่ เห็นนำทางอยู่พี่น้องย่างมาเรื่อยๆก็ มีผักเสี้ยนอยู่แต่ว่ามันหั้งบ่งามพี่น้องมีหม้องละต้น สองต้นแล้วก็แมงมันกินเบิดพี่น้อง โอ้ยเก็บเอาผักชีล้อมเนี่ยได้ผักหยังก็เอาเบิดล่ะพี่น้องแม่ดามักกินคัก มันแซ่บมันหอมพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นยาระบายดีดีเด้อพี่น้องผักป่าเนี่ย ปีละเที่ยเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็เก็บเด้พี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็เก็บ เพิ่นเก็บไอ้ตำแยฝรั่ง แล้วก็กระเทียมป่าเนาะพี่น้อง เพิ่นกิน เพิ่นบ่ฮู้จักดอกมั้งผักชีล้อม บ่เห็นผู้ใด บ่เห็นฝรั่งกิน แซ่บแซ่บพี่น้อง ป๊าดพี่น้องพู้นแม่ได้แล้วเห็นกลุ่มผักเสี้ยนป่าบักใหญ่เลยพี่น้อง ดีใจบักคักเลยมึงแน่ งามงามเก็บเก็บเก็บ เก็บเอาย่ายไปไว้ โอ้ยงามคักงามแน่ นี่เขาต้องเอาอย่างนี้ไปดองอ่ะ
ใช่เอายอดมันเด้อ บัตรที่มาเห็นนะ
มันก็สิเห็นเนาะ ปลาบักใหญ่
ทำให้เป็นช่วยเก็บสีเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอแล้วเก็บบักม่วนเลยพี่น้องยอดอบอวบคันสมคือสิแซ่บคัก นึกว่าสิบ่ได้กินแล้วปีนี้พี่น้องแล้วมึงมาพ้อตอนที่ออก สิเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วพี่น้องมาพ้อปลาบักใหญ่เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บม่วนคักม่วนแน่ <laughs> โอ้ยเทิงดีใจเทิงนั่นเทิงสิค่ำพี่น้องฟ้าวเก็บ ของก็สิมาพ้อตอนสิออกพี่น้องเอ้ยม่วนม่วนกรุบเลยเก็บม่วนคัก เอาไปดองนี่ดองอร่อยแซ่บคัก
นะคะ เอาเลยค่ะคุณไม่ค่อยชอบกินคุณกินสดคุณเอาไปแล้วกำ
ยายปุ่นเราชอบกินสดๆ
หาไปตุงเลย เอาซอยกัน เก็บลงกันให้มันอ่อนๆ เก็บลงลึกๆ นี่เขาเอาไปคั่น เก็บลงยาวๆ ลึกๆ เต็มถุงมันก็เหลือนิดเดียว
เอาไปคั่นมันก็ยุบลงเบิดแล้ว
สนุกเลย เอา รอ พุ่ม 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 ค่อยมา
พี่น้องได้เต็มกระเป๋า เต็มถุงแล้วพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง อ่อนอัวรั่วเลย ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่ง ก้านอวบๆ เลยพี่น้อง คือสิคั้นส้มแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งซอยแม่ดาแน่ ผักเสี้ยนมางามคักงามแน่แท้เบิ่งแน่ มื้อนี้ก็ได้หลายหลายผักเลยพี่น้อง พี่ ผักติ้วก็ได้ ผักกระถินฝรั่ง เทิงผักติ้วนี่ผักติ้วพี่น้อง แล้วก็ผักชีล้อม โอ้ ได้หลายอย่างพี่น้อง งามงาม เบิ่งพุ้นน่ะ แม่ดาล้างเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิไปคั้นเนาะพี่น้องเนาะ คั้นส้มแซ่บๆ มาเตรียมคั้นส้มกันแหละพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็แบ่งคั้นเทื่อละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณได้สองเทื่อน่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือเสร็จแล้วเฮาก็คั้นคั้นคั้นให้ผักสลดจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่คั้นแฮงดอก แม่ดาบ่คั้นนั่น ให้มันเป็นก้านๆ มันจั่งแซ่บดีพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง คั้นเละหลายบ่แซ่บพี่น้อง พี่น้อง แม่ดาชอบกินแบบนี้ นี่ เป็นก้านเป็นก้านจั่งซี้ ยำกรุบกรุบกรุบ เสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็สิไปล้าง ล้างเอาน้ำเฟื่อนเขาออกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเฮาล้างสะอาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ล้างเอาน้ำเฟื่อนเขาออกเรียบร้อย บัดนี้เฮาก็สิมาคั้นเลยพี่น้อง คั้นใส่ข้าวเหนียว แล้วก็เกลือ ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวลงก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ล้างมาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้แม่ดาก็สิคั้นเลยนะพี่น้องเนาะ ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง แม่ดาสิคั้นเป็นสองกระปุก ได้สองกระปุกแล้วพี่น้อง นี่ สองกระปุกพอดีพี่น้อง ใส่เกลือ
นี่เป็นข้าวเหนียวเนาะ จุ่มน้ำ กะเอาเนาะพี่น้อง เกลือนี่ แม่ดาก็กะเอานี่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แค่นี้แล้วบัดนี้เฮาก็ เพราะว่าเฮาคั้นมาเรียบร้อยแล้ว เฮาบ่ต้องไปคั้นหยังหลายแล้วพี่น้อง ขั้นตอนรับประกันความแซ่บนั่น แล้วก็เทน้ำซาวข้าวลง
ไปพี่น้อง เทให้ท่วมเลย เทให้ท่วมผักเฮาเลยพี่น้องนี่ คนๆ นะ พอดี เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ได้2กระปุกพอดีพี่น้อง จากนั้นเราก็สิปิดฝาเก็บทิ้งไว้ สัก3มื้อก็ได้กินแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้กันนะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า